สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะนะครับเด้อครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับแนวทางครับ ครับสำหรับชุดนี้เป็น รัฐบาลนะครับเด้อครับรัฐบาลไทยครับชุดต่องวดนะครับ เป็นของปู่ขุนเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขของปู่ขุนครับเพิ่นก็ได้ส่งมาแล้วครับ ตัวเลขงามๆเด้อครับเด้อครับเป็นชุดต่องวดเลยครับ งวดวันที่สิบหกเนาะครับเนาะสิบหกกันยาครับ วันที่สิบหกกันยาครับ ครับ ก็ สำหรับปู่ขุนครับตัวเลขของเพิ่นก็บ่หลายตัวครับเพราะว่าเป็นตัวเลข ต่องวดครับ ชุดต่องวดนี่ครับถือว่าเป็นชุดพระเอกแหละครับชุดเปิดหูเปิดตาเนาะครับเนาะครับ เปิดโลกกว้างไปเลยครับ ครับสำหรับงวดที่แล้วครับนี่ครับ ชุดนี้เป็นงวดที่แล้วนะครับเนาะครับงวดที่แล้วงวดที่ผ่านมาวันที่หนึ่งแหละครับ สำหรับของปู่ขุนต่องวด กา เลขบนล่างของปู่กะ หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ด แปดนะครับ มีหก มีหกตัวครับ เลขมีหกตัวเป็นเลขวินเนาะครับเนาะหนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดแปดครับ ก็สำหรับเลขที่ออกครับ เลขที่ออกก็ หกศูนย์หก เลขล่างกับเก้าสี่แหละครับ หกศูนย์หกเนาะครับเนาะครับสำหรับเลขสามตัวบนครับ เลขเว้นปูกับมาครับมาอยู่เนาะครับเนาะหกกับมา แต่ว่าบ่มีศูนย์ สี่กับเข่าตัวหนึ่งอยู่เก้ากับบ่มา มาสองตัวครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนาะครับ มาสี่กับหกครับ เก้ากับบ่มีครับ สำหรับเลขจับคู่ของปูก็หลุดครับ หลุดไปนะครับเนาะหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สี่เจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าแปดครับ อ๋อครับสำหรับเลขวิ่งของปูนะครับเด้อเลขวิ่งเลขวิ่งครับเลขวิ่ง ปูวิ่งไปที่หนึ่งเลยครับ ก็หลุดไปเนาะครับเนาะครับ เลขสามตัว งวดที่แล้วปูให้ไปที่ห้าหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งหก สี่หนึ่งเจ็ดครับ สี่หนึ่งเจ็ดครับ ก็หลุดแหละครับถือว่าหลุดเนาะครับเนาะครับ ก็ถือว่า ของเพิ่นก็มา ใกล้เคียงอยู่ครับครับเอามาเบิ่งชุดต่องวดนะครับเนาะงวดวันที่สิบหก กันยานะครับงวดวันที่สิบหกกันยาเลยครับเด้อครับเอา ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์นำแน่ครับกดติดตามพร้อมครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางนะครับเนาะครับ แนวทางตัวเลขงามๆครับ เป็นชุดของปู่ขุนเหรอครับ มีหลายสำนักอยู่ครับ เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ส่งมาครับส่งมาแต่ปู่ขุนนะครับ ทยอยทยอยส่งมาเรื่อยๆแหละครับ มาเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆครับสำหรับปู่ขุนชุดต่องวดครับ เป็นต่องวดของปู่ขุนเนาะครับเนาะครับ ต่องวด ชุดต่องวดวันที่ วันที่สิบหกนะครับวันที่สิบหก กยครับ ก็หกเจ็ดนะครับเด้อครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ครับชุดต่องวดปู่ขุนครับ ปู่ให้วิ่งไปที่ วิ่งลูดครับลูดไปที่เจ็ดแหละครับ เจ็ดตัวเดียวครับ สำหรับเลขบนล่างของปูนะครับเด้อครับเลขบนล่าง บนล่าง ตัวนี้เป็นเลขวินครับ เลขวินปู ปูให้ไปที่ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด ศูนย์หนึ่งสองหกเจ็ดแปดครับอันนี้เป็นเลขวินครับ ครับสำหรับเลขจับคู่ปูจับคู่มาให้หกคู่ครับ มีหกคู่ด้วยกันครับ เลขจับคู่ของปูเด้อครับเด้อครับที่นี่ เป็นจับคู่มากก็มี ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์แปด อันนี้เป็นรัฐบาลไทยครับ ครับหาเบิ่งลอตเตอรี่เอาครับลอตเตอรี่จับไว้ครับ ก็เหลืออีกโดนอยู่ครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด หกเจ็ดแล้วครับ หกเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดสอง เจ็ดสอง เจ็ดสี่แล้วครับ เจ็ดสี่นะครับเนาะครับเอานี่เป็นเลขมีหกคู่ครับ มีหกคู่สำหรับ เลขจับคู่ของปูครับ มีจับคู่มีหกคู่ด้วยกันครับเลขสาม สามตัวครับสามตัวที่นี่ปูให้ไปที่ เลขสามตัว เลขสามตัวสอง หนึ่ง สองหนึ่งเจ็ด ไปอีกตัวก็หนึ่ง หนึ่งเจ็ด ครับ มีแค่นี้ครับสำหรับตัวเลขของปูครับ อันนี้เป็นชุด ต่องวดครับชุดต่องวดของปูด้วยครับเด้อครับชุดต่องวด เป็นของปูขุนนะครับเนาะปูขุน ปูขุนพารวยล่ะครับทางส่องเสียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับนำเสนอจัดครับ ครับขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ อันนี้เป็นรัฐบาลไทยครับ ครับ รัฐบาลนะครับเนาะครับงวดวันที่สิบหกนะครับ สุดต่องวดนะครับเด้อครับวิ่งลูดปูลูดไปที่เจ็ดครับ ครับอันนี้เป็นบทล่าง อันนี้เป็นเลขวินนะครับเด้อครับเอาไปวินเอาครับ งามๆครับ กลมเด่นเลขสามตัวปูกลมเด่นไปสอง สองหนึ่งเจ็ดครับ ปูไปที่หนึ่งเจ็ดเลขสองตัวกลมเด่นไปที่หนึ่งเจ็ดอันนี้เป็นเลขสองตัวครับ ตรงนี้เป็นตัวร่องนะครับเพิ่นว่า ของเพิ่นร่องหมดเลยครับอยู่นี่ครับเอางามๆ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ หาเบิ่งนะครับเด้อลอตเตอรี่ครับตัวเลขงามๆของปูขุนเอามาตอนมาฝากครับ ชุดต่องวดล่ะครับต่องวดปูขุนเนาะครับเนาะครับ งวดวันที่สิบหกล่ะครับ ปูให้ไปที่เจ็ดล่ะครับบนล่างปูกับเลขวินเลขวินปูกับศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสองหกเจ็ด แปดล่ะครับ สำหรับเลขสองตัวเลขสองตัวกับมีหก มีหกคู่ครับ ปูให้มาหกคู่ ครับกลมเด่นไปที่หนึ่งเจ็ดล่ะครับ เอาโชคๆมันๆนะครับเด้อครับ ลำลำรวยๆครับสุผู้สุคนครับอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนล่ะครับครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับทางช่องก็ขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนนะครับเด้อครับ ครับความเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีครับ ครับพอกันไหมเนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ